สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของแม่หมอนะคะ หมอทิพย์ปณิชา พบกับแม่หมออีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป ดูดวงความรักความสัมพันธ์นะให้แก่เพื่อนๆชาวปีละกานะคะนะปีละกาได้แก่เพื่อนๆที่เกิด ในช่วงของ นะชะตาชีวิตที่คล้ายกลับ เขาเรียกว่าพระเวสสันดรพาพระนางมัทรีและกัณหาชลีไปบวชเป็นฤาษีนะคะนะสำหรับเพื่อนๆปีละกาเขาเรียกว่านะฉันสาเป็นผีเสื้อผู้ชายนะคะ ธาตุเหล็กนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีละกาวันนี้แม่หมอมีภาพของพระตรีมูรติภาครวมของมหาเทพทั้งสามผู้อยู่เบื้องหลังผู้ประทานความ สำเร็จความร่ำรวยและ ความสามารถในทุกๆด้านของมหาเทพนะพระศิวะมหาเทพวิษณุมหาเทพพระพรหมมหาเทพอยู่ใน องค์องค์เดียวกันนี้นะคะนะเขาบอกว่าเพื่อนๆที่เกิดปีละกาพระอังคารเป็นปากนะ เพื่อนๆอาจจะเขาเรียกว่าพูดจาแบบ ตลกขนองบ่อยๆไหมบางครั้งถึง อวดอิทธิพลไหมคะนะประมาณนั้นนะคะส่วนพฤหัสเป็นใจแต่คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆนะพลังงานนี้นะตั้งมั่นในธรรมมีความกตัญญูกตเวทีและเป็นคนที่ชอบเรียนวิชาต่างๆชอบสมาคมชอบอ่าพูดเกี่ยวกับหลักธรรมะนะหรือพูดจากับนักบวชนะคุณชอบมากๆเลยนะคะในเรื่องนี้นะพระอาทิตย์เป็นที่นั่งอาจจะมีตำหนิในที่รับนะหรือบางคู่บางกรณีเราอาจจะต้องมีคู่ครองหลายคนก็เป็นไปได้นะคะนะสำหรับเพื่อนๆชาวปีละกาพระพุธพระศุกร์เป็นมือทำงานดีมีฝีมือวิจิตรบรรจงเขาบอกแบบนั้นนะคะส่วนพระเสาร์พระจันทร์เป็นเท้า คุณมักชอบเดินทางและชอบท่องเที่ยวนะคะวันนี้แม่หมออ่า มี พลังงานหน้าไพ่นะคะที่จะเปิดให้แก่เพื่อนๆชาวปีละกานะ แม่หมอขออธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆชาวปีละกาในการสับพลังงานหน้าไพ่นะคะ พลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ พลังงานอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับเราก็ได้นะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆคะ นะในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ พร้อมด้วยแนวโน้มความเป็นไปได้และบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวปีละกานะคะนะมีผลตั้งแต่ที่เพื่อนๆมารับชมรับฟังคลิปนี้ สามถึงหก เดือนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะก็คือมีผลตั้งแต่ที่คุณเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ สามถึงหก เดือนนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะ ใบแรก บุคลิกลักษณะตัวตนของเราณขณะนี้ เขาเรียกว่า ไพ่ของการหลุดพ้นพันธนาการเกิดขึ้นกับเพื่อนๆค่ะ Judgment นะ ตามด้วยไพ่ของ สามดาบ และไพ่ของหนึ่งถ้วย สิบไม้เท้า ตามด้วย The Emperor นะสถานการณ์ที่แม่หมอเห็นณขณะนี้ชาวปีละกา นะคะหากคุณมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะบางคนโดนทิ่มแทงมาใช่ไหมปัญหาที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดใจเรียกว่าปัญหาของรักสามเศร้าเราสามคนหรือปัญหาที่เรานะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องถูกทรยศหักหลังทำให้เราต้องเจ็บปวดใจใช่ไหมคะอ่ะเพื่อนๆชาวปีละกาคะนะตอนนี้คุณเองเหมือนมันเหมือนแบกความรู้สึกที่เจ็บปวดไว้โดยที่มันเขาเรียกว่าระดับหนักหนาสาหัสสิบไม้เท้าเกิดขึ้น นะหากเป็นคนอื่นคงเดิน หนีหายและปล่อยวางไปแล้วนะแต่ณขณะนี้พลังงานที่แม่หมอเห็นเพื่อนๆชาวปีละกาที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก นะคุณต้องการหลุดพ้นความเจ็บปวด คุณนะต้องการ พลังงานของ การเกิดใหม่เขาเรียกว่าจิตวิญญาณที่มันทุกข์ทรมานจิตวิญญาณที่มันเจ็บปวดในเรื่องของความรักนะคะนะคุณต้องการหลุดพ้นหรืออีกในหนึ่งแม่หมอต้องบอกว่าเพื่อนๆชาวปีละกาคุณอาจจะได้เริ่มต้นสิ่งที่ดีในเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้นะคะเนื่องด้วยจิตใจของคุณได้ถูกยกระดับนะ ผ่านสภาวะความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานที่คุณโดนกระทำคุณได้แบกมันไว้อย่างหนักหน่วงแต่ณขณะนี้นะคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่า ทำใจได้แล้วค่ะแม่หมอคะนะหลุดพ้นพันธนาการจิตใจของคุณได้ถูกยกระดับขึ้นมาแล้วนะคะณขณะนี้ สถานการณ์ที่แม่หมอเห็น บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ หากมีปัญหาในเรื่องของความรัก คุณก็นิ่งเฉย และทำงานทำเงินซะมากกว่าณขณะนี้นะคะนะ พยายามที่จะสร้างตัวเองอาอยู่ในสภาวะที่เหมือนหากเรามีอีโก้ในเรื่องของความรัก เราก็จัดเต็มในเรื่องอีโก้เช่นกันนะคะ เรียกว่าหักไม่ได้นะ ง้อไม่เป็น ยอมใครก็ไม่ได้สถานการณ์นี้นะคะนะ คุณอาจจะ มีความที่เป็นเอกเทศอิสระนะคะนะ ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาใครนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นณขณะนี้ เอฟ ซี ของแม่หมอที่เกิดปีละกานะคะนะ เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามารับชมคลิปนี้ที่เกิดปีละกานะคะ แม่หมอขอดูสถานการณ์ แนวโน้มในอนาคตข้างหน้าที่คุณจะได้เจอในเรื่องของความรักนะคะ ใบแรกไพ่ของพระสังฆราชเกิดขึ้นนะ เอฟ ซี ของแม่หมอตอนนี้มุ่งมั่นเขาเรียกว่ามุ่งมั่นหันหน้าเข้าทางธรรมแล้วมั้งนะขณะนี้พลังงานพระสังฆราชเกิดขึ้น ตามด้วยไพ่ของ ห้าถ้วยนะคะ และ The World ณขณะนี้นะ คุณปงมากๆในเรื่องของความรักนะคะ ตามด้วย The Death นะ ปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ เอฟ ซี แม่หมอเจอ เขาเรียกว่าบางคู่บางกรณี เขาเรียกว่าตัดจบหรือเลิกลากันไปแล้วนะ คุณอาจจะจบ กับความรักความสัมพันธ์มาใช่ไหม เอฟ ซี ของแม่หมอนะคะ พลังงานอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ตามด้วยหกเหรียญ เอฟ ซี ของแม่หมอบอกว่าแม่หมอคะ แม่หมอครับ ทุ่มสุดตัวแล้วค่ะในเรื่องของความรักนะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนมากๆในพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ให้ คู่ครองหรือคนที่เรารักเดือดร้อนแค่ไหน นะ เราช่วยเหลือเขาตลอด เพราะเราเป็นคนจิตใจดี หากเป็นท่านชาย แสดงว่าที่ผ่านๆมาคุณเป็นประเภท เขาเรียกว่านักบุญใจปั้มซะด้วยนะ ทุ่มสุดนะ มีอะไรช่วยเหลือเหลือได้ช่วยเหลือนะ หากเป็นท่านหญิงคุณก็ เป็นคนขี้สงสารนะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปันนะ ในเรื่องของความรัก แต่ด้วยปัญหาที่สถานการณ์ที่เราเจอ เขาเรียกว่าสามดาบเกิดขึ้น แม่หมอต้องบอกเลยนะ คุณเจ็บปวดมามากในเรื่องของความรัก เจ็บจนที่คุณกับเขาได้ตัดสินปัญหาและจบลง บางคู่บางกรณีเลิกกันมานานแล้วนะคะ แต่อยากจะเข้ามาดูว่าสถานการณ์แนวโน้ม ความรักความสัมพันธ์หรือความเป็นไปได้ของ เพื่อนๆที่ เกิดปีละกาจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนั่นเองนะคะนะ คุณสามารถปลงในเรื่องของความรักได้แล้วและไพ่ของ The World เกิดขึ้น เหมือนคนที่ สถานการณ์ที่มันเข้ามาทำร้ายเรา แต่เราก็สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์นะ ให้อยู่ในขอบเขตที่เราควบคุมได้ เขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ อยู่ในขอบเขตที่สามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่ดึงตัวเองให้ตกต่ำลงอย่างแน่นอน และคุณเองยังเป็นคนที่จิตใจใฝ่ธรรมะนะ ชอบศึกษาในเรื่องธรรมะ และเป็นคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าแหกข้อแหกกฎไม่เป็นค่ะ อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี และเป็นคนที่ ตัดสินใจทำอะไรค่อนข้างช้า ถ้าอะไรที่มันเหมือน ดูไม่ ไม่ถูกต้องหรือไม่อยู่ในระเบียบไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ คุณยังไม่ตัดสินใจทั้งนั้นแหละพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคะ และคุณเองในเรื่องของความรักคุณยังอาลัยอาวรณ์ในความรักที่มันจบลงนะ ความรักที่มีปัญหาที่มีประเด็นถึงขั้นเลิกลานะคะ ณ ขณะนี้ชาวปีละกา คุณยังอาลัยอาวรณ์ในความรักครั้งเก่าๆอยู่ ต่อให้มีสิ่งอื่นใดมาหยิบยื่นให้คุณ แม่หมอเห็นพลังงานณตอนนี้ คุณพยายามอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆนะ ยังไว้ทุกข์กับความรักเก่าๆอยู่นั่นเองนะคะ แม่หมอขอดูบทสรุป ความรักความสัมพันธ์ชาวปีละกา สิ่งที่คุณจะได้เจอนะ สามถึงหก เดือนนี้นะคะ พลังงานเป็นเช่นไรนะคะ นะ ไพ่ของหนึ่งเหรียญเกิดขึ้น ตามด้วยสองเหรียญ และเดอะสตาร์ ตามด้วยไพ่ของอัศวินถือดาบ ใบสุดท้าย สี่ถ้วยค่ะเพื่อนๆคะ นะ พลังงานที่แม่หมอเห็นต้องบอกเลยว่า ชาวปีละกา ณ ตอนนี้ คุณเอง อาจจะค่อนข้างที่สักนิดหนึ่งไหมนะ ปัญหาที่คุณได้พบเจอในเรื่องของความรัก คุณ หนักหนาสาหัสแค่ไหน หากเข้ามาดีคุณก็ดีด้วย แต่ถ้าหากเข้ามาแล้วมันรู้สึก ไม่เคลียร์ ไม่ชัดค่ะแม่หมอคะนะ บางคู่บางกรณี คุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก หรือบางคู่บางกรณี คนรักเก่าที่เลิกรากันไปแล้วอาจจะได้กลับมา คุยมาเคลียร์หรือมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกนะ เดอะสตาร์ผู้นี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ทำอะไรโดยที่คนอื่นคาดไม่ถึงค่ะเพื่อนๆคะนะ พลังงานที่แม่หมอเห็นบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของ เพื่อนๆชาวปีละกานะคะ บางครั้งนะ คุณเป็นคนที่จิตใจเยือกเย็นนะ เป็นคนที่รักในธรรมชาติ รักความสงบนะ พลังงานที่แม่หมอเห็น และด้วยที่ในเรื่องของความรัก ชะตาของคุณบางครั้ง ชาวปีระกาจะบอกแม่หมอว่าแม่หมอคะ ไม่ค่อยไขว่คว้าหาคู่แล้วค่ะนะ เพราะเอ่อ พอใจในการที่จะอยู่คนเดียวเสียมากกว่าชอบการสันโดษ นะ บางครั้งดวงชะตาของเราเราคิดว่าการครองตัวเป็นโสดก็ดีแล้วค่ะแม่หมอคะ มันอิสระดีค่ะแม่หมอ นะ แต่บางคนบางคู่บางกรณีนะคะ เพื่อนๆชาวปีระกา หากคุณได้เจอคนที่ดี ได้คู่ที่อ่าเป็นคู่ที่สร้างบุญบารมีมาด้วยกันนะคะ เพื่อนๆชาวปีระกา แม่หมอเห็น ชีวิตหลังแต่งงาน หรือว่าชีวิตหลังที่คุณได้ครองคู่นะ คุณอาจจะมีความสุขสบายก็เป็นไปได้นะคะนะ หากขณะนี้พลังงานที่แม่หมอเห็น มีผลตั้งแต่ สามถึงหก เดือน หากคุณนะมีปัญหากับคนรัก ปัญหาที่ถูกทิ่มแทงหัวใจ ปัญหาที่ถูกทรยศหักหลัง คุณยังอาลัยอาวรณ์อยู่ก็จริง แต่ด้วยที่คุณนะเป็นคนที่จิตใจตั้งมั่น และสามารถดึงพลังงานจิตของเราให้อยู่เหนือระดับปัญหานะ หากคนคนนี้ คนเก่าคนเดิม คนที่เราเลิกลากันไปแล้ว เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์ คุณเองพยายามที่จะนะยกดาบขึ้นมา และจะตัดสินหากเข้ามาดี คุณก็ยอมรับ หากเข้ามาไม่ดีไม่เอาแล้วค่ะแม่หมอ เขาทำกับหนูอย่างแสนสาหัสนะ ไม่รับพิจารณาแล้วค่ะ ตอนนี้หนูเลือกมากเลือกเยอะแล้วค่ะแม่หมอคะนะ ไพ่ของสี่ถ้วยเกิดขึ้นนั่นเอง คุณอยู่สภาวะที่เหมือนคนที่ทำเหมือนแซงหลับไหลค่ะเพื่อนๆคะนะ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆในที่ของเราดีกว่าค่ะแม่หมอคะนะ เจ็บมาเยอะโดนมาเยอะแล้วค่ะแม่หมอคะ นะ แม่หมอต้องบอกว่า พลังงานของ เพื่อนๆชาวปีละกาณขณะนี้สามารถเยียวยาตัวเองและดูแลตัวเองได้นะคะนะคุณถึงพยายามที่จะบอกว่า หากไม่เข้ามาจบแล้วจบเลยหรือถ้าหากเข้ามาถ้าดีก็รับไว้พิจารณาแต่ถ้าไม่ดีนะคุณพร้อมที่จะตัดสินทันทีเหมือนกันนะคะแม่หมอขอดูบทสรุปเสร็จแล้วขอดูพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพลังงานหน้าไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเทวดาเราบรรดายูนิคอร์นนะเทวทูตทั้งหลายเขาต้องการบอกอะไรกับ เพื่อนๆชาวปีละกานะคะ moving forward นะคะใบแรกนะ ตามด้วย Chalice นะคะเพื่อนๆคะ นะ ปัญหามีไว้แก้ไขค่ะเพื่อนๆคะ Save Relation ตามด้วยใบสุดท้ายนะ เขาบอกว่า ปัญหาต่างๆหรือ keyword ต่างๆที่มันเข้ามานะเราต้องผ่านมันไปได้ค่ะเพื่อนๆคะขอให้เรารับไว้และต่อสู้ปัญหาอย่างมาดมั่นนะ เทวดาเหล่าบรรดานางฟ้าเขาได้โอบอุ้มเราไว้ใน มือเขาแล้วค่ะโลกทั้งใบนะเขาได้ดูแลเราให้เราไว้แล้วค่ะเพื่อนๆคะนะเราต่อไปในอนาคต เรารักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีนะคะนะเราจะเป็นดัง ราชินีผู้นี้ผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะคะนะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายที่มารับชมคลิปนี้ นะคะนะปัญหาต่างๆมีไว้ให้แก้ไขค่ะเพื่อนๆคะฝ่าฟันไปให้ได้นะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่แม่หมอนะเสนอให้แก่เพื่อนๆรับชมรับฟังนะคะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปกองก๊าซแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะในชาวปีต่อๆไปวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ